สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship เกมวีคที่ ห้า ของฤดูกาลนะครับ ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับ ติดตามเกมการแข่งขันระหว่างตราด เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับอยุธยายูไนเต็ด ในส่วนของการบรรยายนะครับ มีผมไกรสอนเกียรติสม และคุณชัชวาลกมลไมตรีจิต รับหน้าที่บรรยายเกมคู่นี้ครับ
ครับ
เกมเริ่มนะครับเป็นตราด เอฟ ซี ครับที่เป็นฝ่ายได้ครองบอลก่อนครับ บอลยาวครับของโสภวิทย์ ยังมงกันจังหวะสองเป็นของอยุธยาครับ บอลติดน้ำครับทำให้เสียจังหวะไปแล้วไปผลักลูกนี้เสียฟาวล์ครับ ฟิลิเป้ ยังไม่ออกบอลนะครับเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วงัดกันอยู่มีมือครับ โอ้โหต้องรีบมาเคลียร์เลยครับ
แล้วก็ยังลุกไม่ขึ้นด้วยนะครับ
อาจจะไม่เจ็บนะครับเหมือนมี น้ำเข้าตานะครับมันเป็นน้ำโคลนด้วยครับเป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นแล้วครับ
เป็นลูกฟรีคิกของอยุธยายูไนเต็ดครับ
อนุวัฒน์เปิดยาวมาติดทางพรปรีชาอติกุลอุ้ยโดนเข้าทางด้านหลังครับ ต้องยกมือขอโทษเลยครับ ผู้ตัดสินเตือนแล้วนะครับ บอลเป็นของตราด เอฟ ซี อิสริยะลำเลียงบอลขึ้นมาครับเนี่ยครับจังหวะเลี้ยงบอลเนี่ยพยายามจะยกให้มันหนีน้ำเลยครับ ตบเข้ากลางมาให้กับบาโบ เปิดหลอกนะครับหลอกด้วยสายตาทางซ้ายอิสริยะเปิดเข้ามาไม่ขึ้นครับ แถวสองยังเก็บได้พรปรีชา เรียกบอลอยู่นะครับอติคุณอติคุณวิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้ข้ามคานครับ
ได้ จังหวะยิงเน้นๆแล้วนะครับ ดึงจังหวะหลอกนะครับพรปรีชาคืนมาให้แล้วอติคุณมีพื้นที่แล้ว ยิงเลยครับจังหวะแรกแต่ว่าโอ้โห มีตัวเข้ามา ขวางนะครับชุดแชมป์อาเซียน ยู สิบแปด นะครับที่สปป.ลาวเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ
สราวุธพลิกหลบไปหนึ่งตบเข้ากลางมาแล้วยิงลูกนี้ ผ่านหน้าปากประตูไปครับลูกยิงของฟิลิเป้วอลเลส
เล่นลูกแต่มุมสั้นเอาแต่ว่าเสียให้กับตราดไปแล้วนะครับ แต่จ่ายขึ้นมาไม่ดีแล้วสุดท้ายกลายเป็นทำฟาวล์ครับตราดเสียฟรีคิกให้กับอยุธยาไป
ต้องมาตัดฟาวล์ไว้เลยนะครับอติคุณมีท้วม เพื่อร่วมทีมเล่นเกมรับเลยครับพรปรีชาเปิดด้วยซ้ายมาเสาแรกบาโบเล่นนี่ไม่ถึงซัดด้วยซ้ายลูกนี้ยังติดบล็อก คอลาโดกลับตัวยิงบอลยังไม่ไปไหน อ้าวแล้วก็ไปเสียฟาวล์ครับ อติคุณเปลี่ยนแกนไปถึงทางฝั่งซ้ายให้พรปรีชา เนี่ยครับจังหวะลำเลียงบอลนี่พยายามจะยกให้บอลมันโด่งนะครับเพื่อ ข้ามน้ำที่ติดอยู่แต่มาให้กับบาโบยังเก็บเล่นได้ครับ พรปรีชาอีกครั้งหนึ่ง ถึงเส้นหลังแล้วพรปรีชายังไม่เปิดบาโบวางอยู่ บาโบเข้าขวาซัดไกลลูกนี้ข้ามคานครับนนทวัฒน์ครับกัปตันทีมของอยุธยาจะเปิดเข้าไป ซ้ายของนนทวัฒน์ยกมามงสกัดได้ พรปรีชากัปตันดวลกันอยู่ครับ พรปรีชาออกไม้ออกมือครับ ชักหงุดหงิดเหมือนกันนะครับพรปรีชาเนี่ยเจอ บรรดาแข้งดาวรุ่งของอยุธยาตามมาพัวพันครับ ต้นเกมก็มี จังหวะปะทะกับฟิลิเป้วาเลสไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ดูกันอีกครั้งนึงครับโอ้โหทั้งดึงทั้ง คว้านะครับโอ้โห ตอดไม่เลิกนะครับพรปรีชาก็มียั่วเหมือนกันครับ
เร่งเกมมากขึ้นนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับสำหรับตราด เปาโลคอนราโดคอนราโด ยกมาหน้าปากประตูไม่มีใครครับ เก็บได้ อิสริยะ ได้เปิดบ้าง บอลเลยมา ศักดารินยังเก็บได้ เป็นการสั้นๆอยู่ที่พรปรีชา พรปรีชา ยกไปที่ว่างให้บาโบครับบาโบยัดลูกนี้มาเสาสองไม่มีใครครับ ทัชพลครับ จะเปิดขึ้นหน้าติดแต่ยังเก็บได้ทัชพลเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง คาตาโนะจับบอลยาว แล้วซ้ายลูกนี้โอ้หลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของนนทวัฒน์
โอ้โหทางตราดนี่พลาดแล้วนะครับ
บอลยังไม่คืบหน้านะครับ ศักดาริน เน้นบอลยาวให้บาโบติดน้ำสิ อนุวัฒน์ เปิดมาให้กับทัชพลทัชพลโดนเกี่ยวเอาไว้ครับ กำลังจะครบ สี่สิบห้า นาทีในครึ่งแรกนะครับ
จังหวะลุยไปของทัชพลนะครับแล้วก็โดน บาโบ อันรีนะครับเข้ามาแซะลูกนี้ตัดเกมไว้ก่อนครับ
พาบอลขึ้นมาเลยครึ่งสนาม พนุวัฒน์ เปิดมาที่ว่างให้เปาโลคอนราโดพลิกหลบธีรพัฒน์เปิดยัดมาสรัญยูยังเคลียร์ไปได้ สายของวาโดยังไม่ยิงครับวาโด วาโดแตะมาให้พรปรีชาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์พรปรีชาจารุนัยครับยิงให้ตราดเอฟซีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ
นาทีที่ห้าสิบสองนะครับปลดล็อกได้สำเร็จครับโอ้โหจังหวะนี้ถือว่าลงตัวมากๆครับ แฟนๆที่เข้ามาชมครับในสนามไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เฮกัน แล้วครับ จังหวะลูกนี้ถือว่า ทำให้แฟนๆตราด เอฟ ซี กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับขึ้นมาทางขวาโดยเปาโลคาราโดพลิกหลบธีรพัฒน์เลาหบุตรได้นะครับแล้วสลันยูเคลียร์ไม่ดีครับ นี่ครับไป เคลียร์ลูก พาบอลเข้ามาของวาลโดไม่ได้นะครับวาลโดแตะมาให้กับพรปรีชาได้ซัดลูกซ้าย เลือกมุมเลยนะครับยิงย้อนไปที่เสาแรก พุ่งไม่ทันเลยครับโสพลวิทย์รักญาติพลิกได้สวยครับพรปรีชายกมาให้กับบาโบบาโบหลุดมาทางขวาจะเปิดยังติดยังเก็บได้ครับบาโบ แถวสองเป็นพรปรีชาซัดด้วยซ้าย บอลหลุดกรอบไปเองนะครับ บอลยาวของคาตาโนะ ติดสลันยูเอาลูกบอลไม่ไปไหนครับ อติคุณอติคุณยกให้บาโบเอาบอลลงแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์และไม่น่าจะล้ำหน้าด้วยนะครับ
นาทีที่ห้าสิบเก้านะครับ มาร์คบาโบลันดรีนะครับ กองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์นะครับ หลุดเข้าไปยิงลูกนี้เป็นประตูที่สองของตราด เอฟ ซี ครับหนีห่างออกไปเป็นสองต่อศูนย์เลยครับ
ได้นิ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้ากันอีกครั้งครับ จังหวะยกของอติคุณนี่น้ำหนักเป๊ะเลยนะครับและลายของบาโบก็ อยู่หลังผู้เล่นตัวสุดท้ายของ อยุธยาเลยครับวิ่งแลบขึ้นมาลูกนี้ไม่ล้ำครับส่งบอลเข้าประตูไปง่ายๆ
เป็นประตูที่สามของบาโบ นะครับในฤดูกาลนี้
ย้อนมา โดนบาโบตัดบอลได้ วาโด พลิกสวยครับลูกนี้โดนสลันยูตัดฟาวไว้ก่อนแล้วรับไปเหลืองไปด้วยนะครับสลันยู ยาวลูกนี้เลยไปหมดครับเข้ามือของโสพลวิทย์รีบออกบอลเร็วครับ เอาแล้วออกมาลูกนี้ไม่แม่น อติคุณโอ้ยอติคุณเข้าลูกนี้อันตรายครับแล้วก็รับใบเหลืองไปด้วยครับติดติดกันเลยนะครับเหลืองที่สองในเกมนี้แต่เป็นของฝั่งของตราด เอฟ ซี ตอกส้นมาสวยครับจิรวัตรได้เปิด เหมือนเจตนาจะยิงอัดเสาแรกนะครับลูกนี้เลยไม่ได้ประโยชน์นะครับขึ้นเกมมาของจิรวัตรจันทร์พงศ์ ปฐมพยาบาลในลักษณะนี้น่าจะมีอาการตะคริวถามหานะครับฟิลิปเป้วาเลส
นี่ครับสภาพสนามทำให้ใช้พลังงานเยอะนะครับแล้ว มีปัญหาต่อการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อครับ ธีรพลก็มาช่วยดันปลายเท้าให้กับฟิลิปเป้นะครับ
แล้วเก็บได้ครับอติคุณเปิดมาลูกนี้หลุดมา สองหนึ่ง คอลาโดไปเองครับเปาโลคอลาโดกระชากหลบธีรพัฒน์ถึงเขตโทษแล้วเปิดมาลูกนี้เเรียบร้อยครับสามต่อศูนย์ครับเปาโลคอนราโด
จังหวะยิงลูกนี้ไป ชนกับทางโสพลวิทย์รักญาติที่ออกมาบล็อกนะครับแต่ว่าจังหวะ ของคอราโดถึงบอลก่อนนะครับแล้วผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นประตูนะครับไม่ได้ เป็นการฟาวล์นะครับ ประตูที่ห้าในฤดูกาลนี้ครับของกองหน้าชาวบราซิลครับเปาโลคอราโดนี่ครับจังหวะพาบอลสวนกลับขึ้นมาแล้วกระชากเร็วกว่าชัดเจนนะครับแล้ว ยกลูกนี้นิ่มๆครับ สปีดหนีทางธีรพัฒน์เลาหบุตรมานะครับ ธีรพัฒน์พยายามจะยื้อสุดชีวิตแล้วแต่ว่าคอราโดได้จังหวะยิงก่อนแล้ว นี่ครับ ยกบอล สวนตัวทางโสพลวิทย์ ที่เข้ามา บล็อกไว้ได้นะครับแต่ว่า จังหวะ นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเปาโลคอราโดบวกอีกลูกหนึ่งให้ตราด เอฟ ซี หนีห่างไป สามศูนย์ แล้วได้บุกมาอีกชุดหนึ่ง
สายโล่งเลยครับโคลาโดสปีดไปในเขตโทษ ล็อกเข้าซ้ายยิงยังติดบล็อกครับจังหวะสุดท้าย พยายามจะฟ้องว่าฉลับแต่ว่าไม่ได้เลยครับ ที่ลงมาใหม่นี้ก็เป็นนักเตะของเมืองทองที่อยุธยายืมตัวมาเช่นกันนะครับ ปรุณฤทธิ์ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับสวนของตราด เอฟ ซี เปิดไปที่ว่างสวยเลยครับคอลาโดหลุดไปคนเดียวแตะหลบหนึ่งจังหวะหน้าปากประตูโล่งๆยิงลูกนี้เรียบร้อยครับประตูที่สองของเปาโลคอลาโด
แล้วก็เป็นประตูที่หกในฤดูกาลนี้ของเปาโลคอราโดครับกองหน้าชาวบราซิลโอ้โหโชว์สเต็ปแซมบ้าเลยครับ
จังหวะเกมที่อยุธยาพยายามจะ เน้นเกมเพื่อทวงประตูตีไข่แตกให้ได้นะครับก็ทำให้หลังบ้านนั้นเปิดโล่งครับเจอสวนกลับมาแล้วนี่ไปขอบคุณวาลโดเป็นพิเศษเลยนะครับเปิดลูกนี้ได้เปรียบนะครับทำให้ คอลาโดนั้นหลุดเดี่ยวครับ นี่ครับเปิดตัดหลังแนวรับของอยุธยาครับแล้วคอลาโดดูจังหวะสุดท้ายครับ นิ่งและเยือกเย็นนะครับแต่หลบผู้รักษาประตูก่อนยิงง่ายๆเข้าไป
ทิ้งมาที่ว่างครับแล้วก็ให้สปีดวิ่งแข่งครับแล้วก็มีเวลาพอที่จะแตะหลบ โสพลวิทย์รักญาตินะครับที่ออกมาถึงนอกกรอบเขตโทษเพื่อที่จะมาป้องกันนะครับแล้วถึงบอลก่อนครับมั่นใจในความเร็วอยู่แล้วแล้วก็แตะหลบลูกนี้ยิงเข้าไปไม่พลาดครับ
โดยสกอร์นี้ก็จะทำให้ตราด เอฟ ซี กลับไปเป็นจ่าฝูงของลีกอีกครั้งนะครับเปิดมาที่ว่างพลิกตัวยิงโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับ ลูกยิงของเจษฎากร วันนี้โดนไปสี่แล้วบอโดเปิดไซก้อยมาสวยครับหลุดไปอีกแล้วมาโบบักแลนดรี บาโบยกลูกนี้โอ้โหพลาดไปครับประตูที่ห้ายังไม่มา เสียทิ้งไปก่อน แถวสองเก็บได้อยู่ที่วาลโดพรพิชาว่างอยู่โดนงัดลูกนี้หงายเลยครับวาลโด
ร่วงไปสองคนเลยนะครับบาโบ คนที่จะเกือบได้ประตูที่ห้านะครับแล้วก็จังหวะนี้โดนใบเหลืองไปครับทัชพลชัยยันไปสอยวาลโดร่วงลงไป
ได้ลุยมาอีกครั้งนะครับเปาโลคอลาโด เลือกให้ทางซ้ายพรปรีชาบอลหยุดแล้วเป็นใจครับพรปรีชา ขยับหลอกอยู่ ย้อนมาที่เปาโลคอลาโดซัดด้วยขวา ตากเสาไปครับยัง มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ วาลโดพลิกสวย หลุดไปแล้วครับวาลโดเปิดมาลูกนี้ ไม่ล้ำนะครับเปาโลคอลาโดหลุดไปแล้วเปิดเข้ากลางมาไม่ถึงครับเอาแล้วไปเสียหลัก <laughs> ต่างคนต่างเสียหลักสุดท้ายกลายเป็นเสียฟาวล์นะครับเปรมสิทธิ์ กันสิทธิ์นะครับขออภัยกันสิทธิ์เปรมธนากุล
นี่ครับ
เข้ามาแล้วลื่น
แต่ว่าตัดกลับมานี่มีใบเหลืองอีกใบแล้วนะครับเป็นทิวาผิวใสครับคราวนี้ไม่รอดครับโดนไปอีกหนึ่งใบ ใบที่ห้าแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่สามของอยุธยานะครับโอ้โหเปิดปุ่มลูกนี้ถือว่าเข้าบอลหน้าหวาดเสียวมากครับ อย่างดีนะครับที่ณัฐวุฒิไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าเข้าลูกนี้อันตรายมากครับ
แอคชั่นสุดท้ายของเกมนะครับ จบลงด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์นะครับและเป็นสามแต้มของตราด เอฟ ซี ครับเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ แอคชั่นสุดท้ายของเกมนะครับ จบลงด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์นะครับและเป็นสามแต้มของตราด เอฟ ซี ครับเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้สี่ประตูต่อศูนย์
ส่วนช่วงนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนนะครับผมชัชวาล คุณมันไมตรีจิตและคุณไกรสรเกศสมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณติดตามรับชมทาง เอส เพ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ